ครับวันนี้จะ ชวนทุกท่านคุยในเรื่องของอัตตกิลมถานุโยคนะครับ เรื่องของการทรมานตนให้ลำบากเป็นความทุกข์ ก็ ในเรื่องของการทรมานตนใน ยุคที่ พระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุอยู่นะครับ เอ่อ ในเวลานั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วย ลัทธิความเชื่อต่างๆมากมายเลยแต่ว่า มันจะมีเอ่อเจ้าลัทธิอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่ได้รับความ ความนิยมแล้วกันเนาะ <laughs> เป็นเป็นผู้ที่ได้รับ ความเคารพนับถือก็จะมีอยู่ประมาณ หกลัทธินะครับในเวลานั้น ที่ เกิดร่วมยุคสมัยเดียวกับพระพุทธเจ้าเรา ก็ กลุ่มเจ้าลัทธิเหล่านี้ครับเขาจะมี พิธีกรรมมีแนวคิดความเชื่อที่ แตกต่างกันไปอันนี้ครับ แล้วก็ ในภายหลังเนี่ยพระเจ้าท่านท่านว่าความความความเชื่อหรือแนวทางปฏิบัติเหล่านั้นมัน มันเป็นทางสุดโต่งความว่าสุดโต่งเนี่ย มันเป็นเหมือนกับการกระทำที่แบบ เอนไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับแบบทำจน ทำจนมันแบบสุดเกินไปอะไรประมาณนี้นะถ้าถ้าเกิดไปเป็นแบบ ท่านก็เลยอาจจะไม่เห็นด้วยกับ แนวทางเหล่านั้นอยู่นะครับ เอ่อซึ่งเจ้าลัทธิที่ที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่เนี้ยครับที่ ที่พระองค์ทรงเห็นว่ามันมันไม่น่าจะเป็นแนวทางก็คืออันแรกเลยเนี่ย เป็นลัทธิที่มีชื่อว่าปุรณกัสสปะ ใช่ไหมครับ ลัทธินี้เนี่ยเขาเขามีความเชื่อสุดโต่งในแง่ที่ว่า เอ่อเขาเชื่อว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำลงไปครับไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ก็ตามเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป มันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ก็ใครอยากทำอะไรก็ได้มันไม่มีผลอะไร มันอยากจะทำดีคุณอยากจะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่นะครับ ลัทธิปุรณกัสสปะเนี่ยเขาเชื่อว่า ทำไปก็เท่านั้นเราไม่มีผลอะไร ก็ เป็นการปฏิเสธศีลธรรมนะครับ เขาเชื่อว่าไม่มีการไม่ไม่ว่าเราจะทำอะไรลงไปเนี่ย มันไม่มีผลอะ ก็โอ้โห ถ้าเอามาใช้กับยุคนี้เป็นไงครับถ้าวันนั้น <laughs> ถ้าวันนั้นพระเจ้าเราเชื่อแนวทางของโปรไดกัสสปะก็ อันนี้เราเราจะไม่พูดถึงนะแต่ว่า ก็น่าจะวุ่นวายอยู่ใช่ไหม ก็อาจจะ มีแต่เสรีภาพแบบจ๋าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทำอะไรก็ได้อย่างนี้ครับไม่มีผลไม่มีบุญไม่มีบาปเกิดขึ้นอย่างนี้ อันนี้เป็นลักษณะของลัทธิแรกนะครับที่ที่มีชื่อว่าปุรณกัสสปะ เขาเป็นลัทธิที่ เอ่อลัทธิที่มีชื่อว่าเอ่อเขาเรียกอีกอย่างหนึงว่าลัทธิ อกิริยาวาทเป็นลัทธิที่ไม่ไม่เชื่อในผลของการกระทำนี้ ไม่เชื่อเรื่องบุญไม่เชื่อเรื่องบาป ทีนี้ในเวลานั้นมันก็มี อย่างที่ผมบอกมีหกลัทธิใช่ไหมครับเมื่อกี้ลัทธิแรก อันต่อมาเนี่ยเป็นลัทธิที่มีชื่อว่า เอ่อเดี๋ยวนะครับ ครับอันที่สองนี่คือมัคคลิโกสาระนะ ลัทธินี้เนี่ยเขามีความเชื่อว่า เขามีความเชื่อเรื่องเอ่อนิยตินะครับ นิยติเนี่ยเป็นเป็นเหมือนลักษณะของเป็นผู้กำหนด ชะตาชีวิตทุกอย่างเลยนะครับไว้ไว้ล่วงหน้าแล้วเมื่อเมื่อเมื่อกี้ไม่มีผลใช่ไหมครับ แต่แนวคิดแบบมัคคลิโกสาระเนี่ย เขาเชื่อว่า เขาเชื่อเรื่องนิยตินะครับ เขาเชื่อเรื่องการกำหนดชะตาชีวิตไว้แล้วนะครับเราเราถูกกำหนดมาแล้วเนี่ยครับ ทีนี้ ไม่ว่าเราจะ ทำหรือไม่ทำก็ตามนะครับหรือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่ เขาเชื่อว่ามันมีมันมีบางอย่างเนี่ยกำหนดไว้แล้วหรือเจ้าเจ้าตัวนิยตินะครับ เราไม่ได้ทำเองแต่ว่ามันเป็นผลจาก การกำหนดจากนิยติอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมครับอันนี้ดูจากสองอันแรกเมื่อกี้นี้ เขาไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ทำอะไรก็อยากทำอะไรก็ทำเลยเถอะไม่มีผลอะไร ทีนี้มัคคลิโพสาระเนี่ย มีลักษณะของการที่เชื่อว่ามันมีนิยติที่คอยกำหนด กำหนดชีวิตเราไว้ทุกอย่างแล้วนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ทำเองแต่ว่านิยติเนี่ยเป็นตัวกำหนดอย่างเงี้ยอันนี้เป็น เป็นแนวคิดสุดโต่งของ ลัทธิที่มีชื่อว่ามัคคลิโกสาเอ่อมัคคลิโกสาระนะครับ ทีนี้ ยังไม่หมดนะครับมัน <laughs> เมื่อกี้เห็นไหมสองอันแรกก็ ก็จะดูแปลกๆไปหน่อยใช่ไหมแต่ว่าทีนี้มันมีอีก อีกลัทธิหนึ่งครับที่ที่บอกครับมันมีหกลัทธิอันนี้ลัทธิที่สามเนี่ย มีชื่อว่าอสิตะเกสกัมพลครับ ลัทธินี้ก็ น่าจะคล้ายๆกับ อันเมื่อสักครู่นะครับ อันแรกอันแรกครับผมว่าเหมือนอันแรกนะเออ เขาเชื่อว่าทุกสรรพสิ่ง เมื่อตายแล้วก็สูญสิ้นไปไม่มีการเกิดใหม่ไม่มีโลกหน้าไม่มีกรรมไม่มีผลบุญไม่มีอะไรทั้งสิ้นเนี่ยครับ ตายแล้วก็คือจบเนี่ยครับเขาเชื่ออย่างนั้น จริงๆจริงๆลัทธิของอาทิตตเกสกัมพลเนี่ยเหมือนผมจะเคยอ่านงานของสตีเฟนฮอว์กินนะสตีเฟนฮอว์กินเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ ที่ที่น่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อเขานะ ผมเคยอ่านงานเขาเขามีความเชื่อลักษณะนี้อยู่นะครับฮอว์กินเนี่ยเขาเชื่อว่า พอเราเกิดมาแล้วเมื่อเมื่อตายทุกอย่างมันก็จบครับไม่มีไปไหนไม่มีเขาไม่เชื่อเรื่อง นรกสวรรค์ อันนี้ก็น่าจะลักษณะคล้ายๆ คล้ายๆกับอันแรกนะครับแต่ว่า เขาจะมีความเชื่อแบบ เกิดมาแล้วก็ อาจจะใช้ชีวิต น่าจะถูกพัฒนามาเป็นจรวาในภายหลังนะครับอาอาสิตาเกสากัมพล เชื่อว่าทุกสรรพสิ่งเมื่อตายแล้วก็จบสิ้นไม่มีเกิดใหม่ไม่มีโลกหน้าไม่มีกรรมไม่มีผลบุญไม่มีบาปไม่มีร่างกายไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ตายแล้วก็คือจบเงี้ยครับถ้าสรุปแบบง่ายๆในในแนวคิดของนักศึกษาเกษตร ก็ เนี่ยครับ เหมือนกับ เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ชีวิตไปให้มันแบบสุดเหวี่ยงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลักษณะของนักศึกษาเกษตร ทีนี้ ยังไม่ยังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกสองลัทธิ ลัทธิต่อไปเนี่ยมีชื่อว่า เอ่อ ปกุฏฐกัจจยนะนะครับปกุฏฐกัจจยนะ อ๋อพอดีผมพันๆกันนิดหน่อยขออภัย เอ่อ ลัทธินี้เนี่ยเขามีลัทธิเนี้ยเขามีความเชื่อว่า สิ่งมีชีวิต และวัตถุนะครับที่ ทั้งทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่เป็นวัตถุนะครับ ประกอบกับ มันประกอบขึ้นมาจากธาตุที่มีชื่อว่าดินน้ำไฟลม แล้วก็สุขทุกข์ชีวะ เป็นสิ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่ไม่มีวันถูกทำลาย ไม่เอ่อไม่ถูกกระทำใดๆทั้งสิ้น เอ่ออาจจะเข้าใจยากหน่อยนะผมก็ยังยังไม่ค่อยลึกซึ้งในในลัทธิเขาเท่าไหร่ คล้ายๆว่าเป็นเหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีวันถูกทำลายได้เนี่ยครับการฟันคนก็เป็นเพียงการฟัน ช่องว่างระหว่างธาตุ ไม่ได้เป็นการฆ่าใครจริงๆงงไหมครับ อย่าเพิ่งงงนะเออมันเป็นเหมือนกับว่าเขาเขามีความเชื่อว่ามันเป็นเพียงธาตุนะครับเรา วันดีคืนดีถ้ามุติแล้วเราโมโหใครแล้วเราไปฟันเขาเงี้ยครับ เขาก็เชื่อว่าเราอะไม่ได้ไม่ได้ฟันคนที่เป็นคน แต่ว่าเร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 ากระทำกับธาตุที่เป็นดินน้ำไฟลมเงี้ย อันนี้เป็นแนวคิดของเขานะครับปกุจจปกุฏกัจจยนะ ก็ ไม่ได้ฆ่าใครจริงๆครับเขาสุดท้ายเขาบอกว่าไม่ฆ่าใครจริงๆแล้วก็ การปฏิบัติของเขาคือการไม่ ไม่เน้นการละเว้นการทำร้ายผู้อื่นเพราะเชื่อว่าไม่มีใครถูกฆ่าจริงๆอย่างเงี้ยครับ โอ้โหถ้า ถ้าแนวคิดนี้เนี่ย มามีอิทธิพลในยุคปัจจุบันเนี่ยน่าจะสนุกกันได้ดูเลยนะครับ น่าจะไม่มีใคร เป็นผู้กระทำความผิดใช่ไหม เขาเชื่อว่าเพราะเขาเชื่อว่ามันไม่ได้ทำร้ายมนุษย์จริงๆนะเพราะว่ามนุษย์แก่นแท้ของมนุษย์จริงมันเป็นเพียงสักวธาตุที่รวมตัวกันอย่างนี้นะที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็ไอ้ความเป็นสักวธาตุที่รวมกันเนี่ยมันมีความสุขความทุกข์ แล้วก็มีชีวะ ชีวะนี่คือเหมือนคล้ายๆวิญญาณนะครับตัวรู้เนี่ยอยู่ในอยู่ในธาตุนั้นอย่างเงี้ยครับ เขาเลยเชื่อว่า ถ้าเราฟันใครแล้ว ตัวเราไม่ได้ฟันแต่ว่าเราไปฟันธาตุอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแนวคิดของปกุฏกัจจายนะนะครับ ทีนี้ ยังไม่หมดนะครับเหลืออีกสอง สองลัทธิที่ ที่มีลักษณะความสุดโต่งใช่ไหมที่ที่บอก ลัทธิต่อมามีชื่อว่านิครนนาถบุตรนะครับ อันนี้เนี่ย เมื่อเมื่อกี้เนี้ย ก็คล้ายๆเป็นธาตุใช่ไหมครับ ปรากฏะอ่าปรากฏะกัจจายนะ นิครนนาถบุตรเนี่ยเขาเชื่อว่า เขาเชื่อในเรื่องของการทรมานร่างกายครับ เขาเชื่อว่ายิ่งทรมานแล้วเนี่ย วิญญาณก็จะมีความบริสุทธิ์แล้วก็หลุดพ้นไปจากบาปที่ที่ทำไว้ในอดีต คล้ายๆว่าเขาเชื่อว่าเหตุที่เรายังทุกข์กายทุกข์ใจหรือ เนี่ยประสบความทุกข์เจออยู่ใน โลกปัจจุบันอยู่เนี่ยเพราะว่าร่างกายเรามันขังวิญญาณเอาไว้เนี่ยครับ เขาก็เลยมีความมีความคิดที่ว่า ต้อง ทรมานร่างกายให้ให้วิญญาณเพื่อให้วิญญาณเนี่ยหลุดพ้นจากร่างกายตรงนี้ครับเพื่อให้มันกลับไปสู่ความบริสุทธิ์อย่างเดิมเนี่ย เขาก็จะมีนิครนถบุตรเนี่ยถ้าใครเคยเคยผ่านผ่านเคยอ่านหรือเคยดูใน YouTube ใช่ไหมครับ เวลานี้ก็ยังจะมี ลักษณะอินเดียก็ยังมีลักษณะของลัทธิประมาณนี้อยู่ใช่ไหมครับการทรมานร่างกายการ นุ่งห่มหรือการนอนบนตะปูการอดอาหารการย่ำไฟอะไรเงี้ยหมดเลยนะครับลักษณะของการทรมานร่างกายเพื่อ เขาเชื่อว่าเพื่อให้วิญญาณเขาบริสุทธิ์นะครับหลุดพ้นไปจาก เอ่อจากร่างกายที่ขังวิญญาณนี้ไว้ อันนี้ก็เป็นลัทธิของคนนาฏบุตร แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยเป็นสัญชัย สัญชัยนาฏบุตรนะครับเป็นแนวคิดที่ คล้ายๆว่าไม่ยอมรับคำตอบที่ตายแล้วหรือ หลักการใดๆเลยครับ เขาเขาเหมือนกับว่าเขา เขาจะเลี่ยงคำตอบคำถามอะ แล้วก็ไม่ยืนยันด้วยไม่ยืนยันว่าสิ่งนี้ถูกหรือผิด เขาจะใช้วิธีการวิธีการของคือตอบคลุมเครือครับสมมติว่า ผมเป็น เอ่อ อยู่ในลัทธิของสัญชัยนาฏบุตรนี้นะครับ สมมุติว่ามีใครมาถามผมเนี่ย หรือมีใครมาเห็นผมทำอะไรแล้ว มีหลักฐานว่า ผมทำอย่างนี้อย่างนี้แต่ผมก็จะไม่ยอมรับใช่ไหมแล้วเวลาที่ถามถึงในแง่ของการหลุดพ้นเนี่ยก็จะตอบแบบเฉยๆไป ตอบแบบเลี่ยงไปครับเลี่ยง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 ไม่ไม่ถามฟันธง หรือบางคำถามที่ต้องการคำตอบเนี่ยกลุ่มของสัญชัยนี่ก็จะพยายามตอบแบบเฉยๆเลี่ยงไปเลี่ยงไปให้พ้นไปวันวันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับที่ที่เข้าใจนะ ก็แนวทางปฏิบัติคือแนวทางที่ ปฏิบัติที่ เน้นวิธีการปฏิเสธการตัดสินใจและการยึดติดกับทฤษฎีใดๆเลย ก็ผัด ตอบผัดผัดเลี่ยงเลี่ยงผัดผัดเลี่ยงเลี่ยงผัดผัดเลี่ยงเลี่ยงไปประมาณนี้ครับ เป็นเป็นแนวคิดของสัญชัยณัฐบุตรแล้วก็ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับคำตอบที่ตายตัวนี้ ไม่ยอมรับหลักการใดๆคือหมายความว่าต่อให้มีใครที่มีเหตุผลมีหลักการไปคุยกับเขาเนี่ย แม้จะเป็นที่ยอมรับอะเขาก็ไม่ยอมรับด้วยนะครับเขาก็ปฏิเสธด้วยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นสัญชัยนาฏบุตร ที่ ในเบื้องต้นผมจะขอนำเสนอ เอ่อ อัตตกิลมถานุโยค ใน ลัทธิทั้งหก ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะแลกเปลี่ยนในประเด็นที่ วันนี้ผมเตรียมมาอยู่คำถามในเรื่องของ ลัทธิความเชื่อในยุคปัจจุบันเนี่ยที่ท่านคิดว่ามันมันมีไหมลักษณะ ความคิดที่ยังหลงเหลือ มาในถึงปัจจุบันเกี่ยวกับเมื่อสักครู่นี้ครับแนวทางที่ ที่ผมได้พูดถึงไป ก็เดี๋ยวในเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะแลกเปลี่ยนกันครับ